ต้องเอาหลักฐานไหน
มี
อ่ะ
ราคา
ตัว
หลัก
โอนซื้อ
นี้เป็นหลักฐานหลักฐานที่บ่าวน้อยโอนเงินซื้อช่อง
ฐานนี่นี่คือหลักฐานอะไร
นะครับนี่
แล้วโอนเป็นบัญชีใคร
ตัวนี้เป็นอ่าบัญชีบ่าวน้อยเองนะครับ
ในน้องในบ่าวน้อยบ่าวลาวน้อยน้อยเนี่ย
อ่า
ชื่ออะไรนะ
ภูวงศาภูวงภูวงศาในภูวงศา
ภูวงศา อ่า
มิสเตอร์นายภู
อ่า
เรามีพาสปอร์ตของบ่าวน้อยด้วยนะครับนะ
วงศา
ครับผม
ครับอ่ะแล้วให้น้องเล่าต่อ
เนาะแล้วก็บ่าวน้อยก็เป็นคนซื้อซ่องนี้ไปนะครับผมเนาะตอนแรกบ่าวลำก็เอะใจเหมือนกันว่าเออในเมื่อเข้าช่องไม่ได้
อืม
ในเมื่อข้อมูลโดนแฮ็ก บ่าวน้อยจะเอาซ่องนี้ไปทำไมแล้วบ่าวน้อยเข้าไปได้ยังไง
อืม
นะครับ
พูดง่ายๆเหมือนบ่าวน้อยวางแผนไว้แล้ว
เนาะ คือบ่าวลำก็เอะใจนะครับ
อ่าวางแผนไปแล้ว
แต่ว่าบ่าวลำก็ไม่ได้พูดนะบ่าวลำก็หลังจากนั้นบ่าวน้อยก็รีนออกบ่าวลำก็เข้าช่องไม่ได้
ก็คือขยาย
อ่า
บ่าวลำ
ความนิดนึงครับทุกคนก็คือตรงนี้ก็คือ
อ่ะ
ครับ
อ่าช่องในเมื่อโดนแฮ็กเสร็จแล้วเนี่ยคือ
อ่ะช่องโดนแฮ็ก
โดยการดูแลของบ่าวน้อย แต่ว่ามันโดนแฮ็ก
ใช่ ครับ
ทีนี้พอเข้าไม่ได้แต่กลับอยากซื้อคืนขอรหัสจากน้องเขานี่นั้นหมายความว่าทุกคนย่อมเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่การโดนแฮ็กนี่คือการหลอกให้บ่าวลำขายช่องคืนให้เขาเพื่อ
ครับ ครับ
อ่า
เขาจะเอาช่องนี้เอาช่องนี้ไปใช้
ครับ อ่ะ
ในทางที่ผิดแล้วล่ะหรือว่า
อ่ะ
ครับ
ด้วยจุดประสงค์ใดของเขาก็แล้วแต่
อ่ะเดี๋ยวนะแล้วบ่าวเปิ้ลคิดว่าไง
ครับผม
คิดว่าการที่ซื้อช่องกลับนี่ใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่านี่เป็นการวางแผนของเขา
อืม
เพื่อจะเอาช่องนี้นี่ไปอ่าเป็นผลประโยชน์ของตัวเอง
อ่าฮะแน่นอนเนาะแล้วบ่าวตูคิดว่าช่องลำมาบ่าวลาวมีส่วนกับเกี่ยวข้องกับบ่าวน้อยไหมตอนนี้อีเมลเนี้ย
ครับผม
ก็คือตอนนี้น้องออกมาบริสุทธิ์ใจแล้วนะ
อ่า
ครับ
แต่ว่า ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นน้องที่
อ่า
เป็นชื่อของน้องจริง
ครับผม
ครับ
ตอนนี้น้องออกมายืนยันแล้วเนาะ
คือตอนนี้ช่องหรือว่าอีเมลลำมาบ่าวลาวเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่าวน้อยแล้วนะ
ครับ
บ่าวน้อยมีส่วนรู้เห็นกับลำมาบ่าวลาวแล้ว
ใช่
แล้วตอนนี้พี่จะเล่าต่อก่อนนะ
ครับ
เหตุเกิดก่อนนะคือพี่นี่คือเหตุเกิดเมื่อวันพฤหัสนะวันที่สองตุลาคมเวลา
โอเค
สิบแปดนาฬิกา
ครับ
ยี่สิบสามน.ลำมาบ่าวลาวนี่ได้แจ้งเตือนลิขสิทธิ์ที่มาน่าเห็นไหมเนี่ยอ่านโนอ่านเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
นะโบสลาเสียงให้เราคุณละเมิดเห็นไหมเนี่ย
อ่า
นี่ครับอีเมลลำมาบ่าวลาวและตรงกันกับ
ครับ
ล่ะ
บัตรแรงงานของน้อง
บัตร
ใช่
ครับ
ตรงกันนะครับตรงกันนะครับนะครับ
แล้วก็ ตรงกันกับที่บ่าวน้อย
เนี่ย บ่าวน้อยสมัครให้
สมัครให้
บ่าวน้อยสมัครให้
ตรงหมดเลยครับ
สมัครให้บ่าวลำมาคนนี้
ตรงกัน ครับเป็นอีเมลเก่าที่ว่าโดนเอา
นั่นแสดงว่า นั่นแสดงว่าเนาะ นั่นแสดงว่าลำมาบ่าวลาวนี่ไปแฮ็กไปกดรายงานบ่าวโบกดรายงานบ่าวแบรี่กดรายงานบ่าวบุญยุกดรายงานน้องเดียและบ่าวน้อยอาสาไปปลดล็อก แก้แดงให้น้องเดีย
อ่า
อ้าวนี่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 เห็นไหมเนี่ยนี่มันมันมันหลักฐานมันเชื่อมโยงกันหมดแล้ว
ตรงนี้เลย มันเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก
ขนาดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือก็แสดงว่าบ่าวน้อยรับจ้างและเป็นผู้วางแผนทั้งหมดนะครับเนี่ย
ใช่
และบ่าวน้อยได้ทำการโอนเงินสำเร็จแล้วโดยเอาโอนเงินผ่านบัญชีของขวัญ ของขวัญ
เมียเขา
นะของขวัญก็แสดงว่าน้องขวัญนะฮะ ฝากถึงน้องขวัญนะติดต่อมานะฮะเพื่อไกล่เกลี่ยนะไม่ใช่น้องน้องขวัญจะ
เงียบนะ
อย่างเงียบนะน้องขวัญจะจะโดนไปด้วยนะครับเป็นสมรู้ร่วมคิดนะครับอันนี้เอาจริงนะครับเอาจริงไหม
สมรู้ร่วมคิดนะครับ
เอาจริง
วันนี้พี่แจ้งความน้องเลยนะ
ครับ
น้องทำไงต่อกับบ่าวน้อย
เพราะ ผมก็ไปแจ้งความเหมือนกันเพราะว่า
เพื่อเพื่อ
ผมก็เป็นผมก็เสียหายเนาะ
อ่าแล้วจะแจ้งความ
ก็เพราะว่า
ข้อหาอะไรกับบ่าวน้อยอ่ะ
อ่าข้อหาฉ้อโกงแล้วก็เอ่อเอา
ฉ้อโกง
ชื่อเราอ่ะไปทำในสิ่งที่ผิดเนาะ
แอบอ้าง
อ่าเกิดความเสียหาย
แอบอ้างไปแอบอ้างฉ้อโกงคนอื่น
อันนี้ก็เหมือนกัน
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์
นะครับ
เนี่ยฉ้อโกงนะฮะ
อ่า
หลายๆอย่างคุณโดนข้อหาหนักแน่นอน คือสรุปวันนี้เราแจ้งความนะครับ
ครับแจ้ง
เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนเนี่ยรอคำตอบนี้อยู่แล้วว่าพวกคุณมาพูดทำไม มีเบาตูนะฮะแล้วก็มีจานเปิ้ล
ครับ